สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เอสได้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ บ้านรุน ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ มาตามความฝันพี่ทัศน์ พี่ทัศน์ฝันแม่นจริงๆนะ ฝันว่าหลวงปู่มารดเท้าให้นะครับ ใช้ครุเบอร์ 17 และอายุพี่ทัศน์วันเกิดก็คือ 16 พ.ศ. 16 นะครับ อ่ะ เลขเข้าบนล่างเลยครับ งวดที่แล้วพี่ทัศน์เข้าบนล่างเลยนะครับ เราตามไปดูครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนนะครับ ตามไปดูความฝันพี่ทัศน์นะครับ เฝ้ากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ตามไปดูเลยครับผม อยู่ไหนเนาะพี่ทัศน์ มาแล้วครับ พี่ทัศน์นะครับ มาแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ จูกะ สวัสดีแม่เอาบองปูน
กรุบกรุบเคลียร์นะครับ
สูตรสได ภาษาเขมรไทย
เตรียมโฉนดวันนี้ มาปล่อยเลขต่อหน้าหลวงปู่นะครับ
ใส่ตัวสัตว์
หลังจากงวดที่แล้วนี่เข้าใช่ไหมพี่ทัศน์ งวดที่แล้ว
เข้าอยู่ครับ แต่ไม่เขียน เขียนแต่แบบนี้ ก็เห็นอยู่ที่ผมชี้ พ.ศ. 16 ครับ แล้วก็หลวงปู่ให้เอาครุเบอร์ 17 อันนี้บอกว่าไม่เขียน ครับ เข้าทั้งบนล่างเลย แล้วก็ให้คุณมณีเขียนเลข 4 ตัวเดียว ก็คือ 17
เป็น 17 เนาะ
ก็ได้ย้ำแล้วย้ำอีกว่าให้หลวงปู่ให้ผู้หญิงเขียน ผมเขียน 50 แต่ให้มณีแชนแนลเขียนเลข 4 ก็เป็น 17
เขียนเป็น 17 เนาะ
เดี๋ยวก็บอกว่าช่องนี้ออกแล้วถึงเขียน ไม่ใช่ครับ
เขียนตั้งแต่ยังไม่ออกเลย
ครับ เลขที่ออกงวดผ่านมาก็คือฝันว่าหลวงปู่ให้ตักน้ำ รดน้ำ เอ้ย จากตึก
ครุ
ครุเบอร์ 17 ครับ ครับ ครุเบอร์ 17 อันนี้ก็ดูคลิปย้อนหลังก็ได้เลย
ได้ครับ
ครับ แล้วก็ พ.ศ. 16
พ.ศ. 16 เต็มๆ เลยเนาะ
ครับ เต็มๆ แต่ผมเน้นที่ 51 แล้ว อายุตัวเอง <laughs> วันเกิดวันที่
จับคู่เอา 27 ก็พูดอยู่ในคลิปอยู่ว่าจับคู่เอา
ครับ ใช่ครับ
ครับ แล้วงวดนี้เป็นไงบ้าง งวดนี้อ่ะ
งวดนี้ก็
ฝัน
ลืมบ้างอะไรบ้างเนาะ ฝนตกเมื่อคืนวันพระ ไม่ได้ฝันเลยเมื่อคืน
แต่ฝันงวดก่อน
ครับ ฝันต่องวด ฝันต่องวดว่าหลวงปู่ให้ไปบ้านเลขที่หรือเลขที่ 1 ให้ไปซื้อ ออตุติงกู้ ติงกู้ก็คือไปซื้อวัวมาตัวหนึ่ง อันนี้ปริศนาบ่ติดเนาะ
มันจะเป็นปริศนาของ
ครับ ปู่ หลวงปู่ให้ซื้อวัวมาตัวหนึ่ง ราคา 539 บาท
539
ครับ ราคา 539 บาท ใครจะขายเนาะ วัวตัวหนึ่ง ราคา 539 บาท
วัวตัวน้อย
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านเลขที่คนนั้นคนหนึ่ง ก็เลขที่ผมจำได้ว่าเลขที่น่าจะ 200 กว่า ครับ
เลขที่บ้านนะ
ครับ ก็เลยเขียนเอาเป็นตัวเลขมา จำไม่ค่อยได้นะพี่ เพราะช่วงนั้นฝนยังไม่ตก มันร้อนนะ นี่เหงื่อแตกเต็มตัวแล้วนะ
ร้อนอบอ้าว
ร้อนอบอ้าวนะ
ครับ
ฝนจะตกเนาะ ครับ
แล้วพอมากลางหลังนี่ผมไม่ได้ไปดูเสาหลวงปู่เลย ว่ามีตัวเลขไหม เสาต้นที่ 4 แต่ไม่รู้ต้นไหน
ที่ไหนครับ
เสาหลวงปู่ เสากระท่อม
เสากระท่อมเนี่ย
ครับ เสาต้นที่ 4
ฝันยังไงนะ ถึงได้ไปดูเสา
ก็ฝันจากซื้อวัวมาเลยพี่ หลวงปู่ให้ซื้อวัวตัวละ 539 บาท แล้วก็มาที่กระท่อม หลวงปู่บอกว่าให้เอาเสาต้นนี้ ต้นหนึ่งเป็นเสาเอก แต่ไม่รู้ตัวไหนเสาเอก ผมก็ยังไม่ได้ดู ก็เลยเอาเฉพาะเลขที่กับราคาวัวมา แต่ผมเขียนสลับเป็นแบบนี้
อ่ะ ดูเลยก็ได้อ่ะ
935
ครับ
209
ครับ ข้างล่างเลขที่ ข้างบนราคาซื้อวัวติงกู้ ก็ดูไอ้ผมที่จุกุยจุกุยเล็กๆ ด้วยเด้อ
ขยายแคปหน้าจอไปดู
เดี๋ยวไม่ได้ยินอีก <laughs> เสียงคุณตัดเบา ตรงนี้ผมจะเขียน 30 ตรงกลางที่ผมขีดเส้นเล็กๆ 30
ลูกศรนะบอก
ครับ เหมือนตัวนี้
มันจุดๆๆ
ครับ เหมือนตัวนี้
จุดๆ ลูกศร
ครับ ลูกศร ผมจะให้ขึ้นมาแบบนี้ 035
035
ครับ
ซื้อขึ้นซื้อลง
ไม่
ซื้อขึ้นบ่
สามตัวนี้คือผมชอบแบบนี้ ครับ แต่ราคากูที่หลวงปู่ให้ติงก็คือ 935 ก็คือไม่รวย 53 นะ
ราคาวัว
ครับ แต่เลขที่ 209
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละ
อันนี้คือฝันต่องวดเลย
ครับ ฝันต่องวด
เสียงหลวงปู่เลยบ่ครับ
เสียงหลวงปู่เลยพี่
พูดเป็นภาษาเขมรหรือ
ภาษา ตัวติงกู้
ภาษาเขมร
ครับ ตัวติงกู้นังปะเตีย ถ้าชื่อคนนั้นจะชื่อศักดิ์ บ้านเลขที่คนนี้ชื่อศักดิ์ อ๋อ ตัวติงกู้ปะเตียศักดิ์ แต่ศักดิ์ แต่นามสกุลเดียวกันกับผมนี่แหละ
มีบ่
ก็มีอยู่
มีเนอะ
ก็มีอยู่ครับ ก็นายสมศักดิ์ เจียนงามนั่นแหละ
อ๋อ
ครับ แต่อายุเขานี่ผมไม่ได้ไปถาม ถามแต่เลขที่กับผู้ช่วยว่า 209 เลขที่ 209 ก็เลยเอาราคาวัวมา แต่ผมกลับตัวเลขเป็น 935 ครับ ให้ซื้อ 953 โอ้ ทำไมร้อนจังเลย
ร้อนจัง ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีลม
อยู่ในกระท่อมหลวงปู่ กระท่อมติดดินนะครับ
วันนั้นเลขลาวมีคนให้ผมจับปิงปองให้ อันนี้เขา ถูกเมื่อวันจันทร์เนาะ ถูก แต่วันนี้เลขลาวด้วยไหม ไม่มีหรอ
มี
วันพุธใช่ไหม
ครับ มี
เดี๋ยวจะจับให้อีกทีหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก่อนเนาะ
ก็ย้ำความฝันหลวงปู่ให้ซื้อวัวตัวหนึ่งราคา 953 บาท ใช่ไหม ผมพูดกลับหรือเปล่า
935 953
ครับ 53 นั่นแหละ
จ้ะ
แล้วก็ไปซื้อวัวที่บ้านของนาย
สมศักดิ์
ครับ สมศักดิ์ แต่ไม่อยากออกชื่อเขาเนาะ
ออกกัน
ก็เลยเอาเลขที่มากับ 209 กับ 935
เลขงวดนี้มีแค่นี้
ครับ มีแค่นี้ ก็ถ้ามีโค้งสุดท้ายอีกก็รออีกทีหนึ่ง
ครับ
ก็ตอนที่มาตามงวดที่ผ่านมาก็โค้งสุดท้ายรอบเดียว
ครับ รอบเดียวครับ
เนาะ
แต่ผมก็ย้ำคือตัวเดียว ใครโทรมาผมก็บอกตัวเดียว ว่าเลขที่ เอ้ย เลขที่หลวงปู่ให้ อันนั้นคืออายุด้วย พ.ศ. ด้วย แล้วก็เลขครุ 17
ค่ะ
อันนี้โชว์อีกทีหนึ่ง
แล้วก็เลขว่าว เลขว่าว
ครับ เลขว่าวที่ผมให้มณีแชนแนลเขียน
จ้ะ
ผมเขียน 50 แต่หลวงปู่ให้เขียนเลข 4 ตัวหนึ่ง ก็คือ 17
ครับ
ที่ผมย้ำจริงๆ คือฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคเนาะ เคยออก 147 ไอ้ 417
ค่ะ
ก็ผมพูดในคลิปอยู่ มันก็
ครับ ออก
ทั้งหมดเลย
เข้าหมดเลย
เข้าหมดเลยครับ
จ้ะ
แต่งวดนี้เข้าไม่เข้าก็เนาะ ตาม
แนวทาง
เป็นแนวทาง
ไม่ว่ากันเนาะ
ครับ ไม่ว่ากัน แต่เสียงเบาเสียงดังก็อันนี้ก็ฟังเอาเด้อ <laughs> ปกติผมไม่ค่อยถอดแมสนะ มันจะจามจะกันนะ พูดไปมันจะจามทันทีเลย
ครับ
พอเลยเนาะ ให้โชว์เยอะ
แนวทางให้ FC นะครับ โชว์ตัวเลขเยอะไม่ค่อยได้เลย
ก็ FC อันนี้โชว์งวดก่อน งวดก่อนผมให้แบบนี้ก็ขึ้นลงแบบนี้
จ้ะ
ครับ แล้วก็อายุ 51 ครุหลวงปู่เบอร์ 17 ล้างเท้า งวดนี้แบบนี้
งวดนี้แบบนี้นะครับ อ่ะ
ครับ เดี๋ยวก็หาว่าไม่เห็นเลขอีก
ครับ
ก็ให้เป็นแนวทางเด้อ FC
FC ก็ดูแบบชัดๆ นะครับ เน้นๆ หน่อยครับ ครับ เป็นความฝันที่
ทำไมคนทัดหอบจังเลย
หอบแล้วก็ร้อนด้วยอ่ะ
<laughs> เสื้อเปียกหมดเลย
อ่ะครับ
อันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชม
ครับ
ครับ ถึงแม้ว่าเลขมีผิดมีถูก แต่ก็ท่านก็ยังดูยังชมกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงทุกครั้ง ก็ขอขอบคุณจริงๆ มัน
ครับ
ยังไงล่ะ
ก็ลองมาแล้ว
อ่ะ ฟ้าก็ร้องงั้นก็ ครับ ลำลากันไปนะ ขอบคุณพี่ทัศน์อีกมากครั้งหนึ่งครับ
ครับผม อันนี้ก็ขอกราบขอบคุณทุกๆ ช่องที่มาถ่ายทำครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ